นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกล่าวภายหลังพิธีรับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี โดยผู้สื่อข่าวได้มีการถามว่าเป็นอย่างไรบ้าง นายทักษิณกล่าวด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสว่าดีครับเรียบร้อยดีวันนี้รู้สึกใจเรามองไปข้างหน้าคือความท้าทายเรื่องบ้านเมืองปัญหาต่างๆมีเยอะก็ต้องช่วยกันเพราะปัญหามีมาก ส่วนได้แนะนำให้นางสาวแพทองธารอย่างไรบ้างนั้นนายทักษิณกล่าวว่าเขาเห็นมาตลอดเขาเห็นการทำงานของตนมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นเขารู้ว่าเขาจะต้องเหนื่อยต้องทุ่มเทต้องดึงทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วม เมื่อถามถึงในขณะที่มีพิธีได้มีการสวมกอดกันพูดอะไรกับนางสาวแพทองธารบ้างนายชินวัตรกล่าวด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสว่าเมื่อ 23 ปีที่แล้วผมยืนข้างหน้าเขายืนข้างหลังวันนี้เขามายืนข้างหน้าผมยืนข้างหลัง ส่วนความท้าทายคือปัญหาประเทศคือต้องทำงานหนักแต่ข้อดีของเขาคือเขาอายุยังน้อยสามารถเดินไปหาทุกหน่วยงานเพื่อขอความช่วยเหลือร่วมมือได้ไม่ถือตัวเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนและถ้ามีโอกาสที่เหมาะสมจะเข้ามาเป็นที่ปรึกษาหรือไม่นายทักษิณบอกว่าไม่จำเป็นอะไรถ้ามีอะไรก็โทรถามได้ทุกเรื่องอยู่แล้ว เมื่อถามว่าในฐานะทางการเมืองจะช่วยอะไรหรือไม่นายทักษิณมีการกล่าวย้ำว่าไม่หรอกครับแก่แล้วครับ75 ปีแล้ว ส่วนกรณีที่มีความกังวลจะซ้ำรอยนายทักษิณหรือไม่นั้นเรื่องนี้นายทักษิณกล่าวอย่างหนักแน่นว่าไม่มีทาง ขณะที่โผในการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีมีกระแสข่าวว่านายทักษิณเป็นคนจัดนั้นเรื่องนี้เจ้าตัวบอกว่ายังเป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีและภายหลังการเสร็จสิ้นพิธีบรรดาแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลได้มีการทยอยลงมารับประทานอาหารร่วมกันที่อาคาร White Space ถนนวิภาวดีรังสิต
ก็เป็นห่วงก็ต้องช่วยกัน เพราะว่าปัญหา
ได้แนะนำไหมคะว่าแบบว่าพอแบบตอนนี้มาเป็นนายกแล้วแบบได้แนะนำแนวทางไหนอย่างไรไปบ้าง
อ๋อก็เขาเห็นมาตลอด เขาเห็นการทำงานผมมาตลอดเพราะฉะนั้นเขาก็รู้ว่า เขาจะต้อง เหนื่อยต้องทุ่มเท แล้วต้องดึงทุกภาคส่วนมามีส่วนร่วม
วันนี้เราได้ฝากฝัง
คุณทักษิณคะเมื่อสักครู่นี้เห็นสวมกอดกันแล้วคุณทักษิณมีความรู้สึกแบบปลื้มปริ่มมากได้พูดอะไรกับอุ๊งอิ๊งไหมคะตอนนั้นประโยคนั้น
ก็ ไม่หรอกครับผมบอกว่าเมื่อ23 ปีที่แล้วเนี่ย ผมยืนข้างหน้าเขายืนข้างหลัง วันนี้เขามายืนข้างหน้าผมยืนข้างหลัง
วันนี้ได้เกิดความท้าทายอะไรไหมคะสำหรับ
ก็คือปัญหาประเทศสิ่งที่ต้อง คือต้องทำงานหนักอะฮะแล้วก็ทำแต่ว่าข้อดีของเขาคือเขาอายุน้อย เขาสามารถที่จะไปเดินไปหา ทุกหน่วยที่จะขอความช่วยร่วมมือได้ เขาไม่ถือตัวเขาเป็นคน อ่อนน้อมถ่อมตน
ถ้าโอกาสเหมาะสมแล้วจะเข้ามาเป็นที่ปรึกษาให้กับอุ๊งอิ๊งเลยไหมคะ
คงไม่ต้องเป็นอะไรครับมีอะไรเขายกหูถามได้ทุกเรื่องอยู่
อันนั้นในฐานะพ่อแต่ว่าถ้าในฐานะทางการเมืองนี่คือจะมาช่วยเลยไหมคะ
นะครับ ใช่ อ๋อคงไม่ฮะ ไม่ละครับแก่แล้วครับ แก่แล้วครับ75แล้ว
ขออนุญาตค่ะ
ระวังบันไดครับ